ประกวด Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสอง รอบตัดสิน Presented by T Closet นะครับ ในรอบนี้เราจะมาให้กำลังใจ Top ทรี ของเราอีกครั้งหนึ่งในรอบ Final Look ก่อนที่เราจะได้ทราบกันว่าใครกันครับ ที่จะคว้ามงกุฎนกยูงและดำรงตำแหน่ง Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสอง นี่คือ Final Look Top ทรี ผู้เข้าประกวด Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสอง ขอเสียงปรบมือและเชิญรับชมครับ ให้กำลังใจ top three ของเราอีกครั้งหนึ่งครับด้วยเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆได้เลยครับ ทุกท่านครับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในค่ำคืนนี้มาถึงแล้วครับผลคะแนนถูกส่งตรง รวบรวมเสร็จสิ้นสดๆร้อนๆเลยนะฮะ เอาละครับเราจะลุ้นไปพร้อมๆกัน สามคนนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นครอบครัวใหม่มิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอนแต่ว่าใครที่จะกลับบ้านพร้อมกับตำแหน่งไหนและใครกันครับที่จะได้ครองมงกุฎนกยูงมงกุฎประจำตำแหน่งผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง บนเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นั่นครับเอาละครับตอนนี้ ผมจะทำการประกาศโดยเริ่มจาก รองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะครับ รองชนะเลิศอันดับสองนั้นนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข หมายเลข แปดมะปรางสุภัตรานามวงศ์ครับ ยินดีด้วยนะครับ รองชนะเลิศอันดับสองมิสแกรนด์พะเยานั้นจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท gift voucher จากโรซาลีคลินิกพะเยามูลค่า สองหมื่น บาท คอร์สขัดผิวจากสปาบ้านไม้ไผ่รามคำแหงมูลค่า ห้าพัน บาท คอร์สเรียนบุคลิกภาพจากคลับโมเดลมีนบุรีสายไหม by ครูออฟฟี่มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ ตอนนี้สองสาวที่จับมือกันอยู่ตรงกลางเวทีนะครับได้แก่หมายเลขสิบและหมายเลขเก้า อีฟและแครอทนะครับ แต่จะมีหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ครองมงกุฎนกยูงและเป็นผู้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์พะเยา สองพั พันยี่สิบสอง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รายชื่อและหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อไปนั้น ได้แก่ Grand Winner ผู้ที่ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ และเธอจะเป็นมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง หมายเลขใดดีครับ เชียร์หมายเลขไหนกันอยู่ครับ หมายเลขอะไรนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะประกาศผู้ที่จะดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง นั่นหมายความว่าอีกหนึ่งหมายเลขและหนึ่งชื่อที่ไม่ได้ประกาศนั้นจะเป็นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง นะครับ และมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข ยินดีด้วยครับ หมายเลข เก้า แครอทนิชกุลเสนาวงศ์สุดยอดมาก ๆ ครับ และนี่คือมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง นิชกุลเสนาวงศ์หรือว่าแครอทครับ นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่งนั้นได้แก่ หมายเลขสิบ อรรัตน์วุ่นซิวหรือว่าอีฟนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เรียนเชิญเลยครับสำหรับการมอบรางวัล มงกุฎครับเรียนเชิญดาบตำรวจหญิงวชิราพรชัยวงศ์ด้วยนะครับ ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลด้านบนเวทีด้วยนะครับเรียนเชิญครับ โดยน้องชะเอมนะครับมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบ จะเป็นผู้สวมมงกุฎให้กับมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง ครับสุดยอดครับ ขอแสดงความยินดีครับ เรียนเชิญ ดาบตำรวจหญิงวชิรพรวชิราพรชัยวงศ์นะครับ อีกสักครู่จะได้ให้เกียรติในการมอบสายสะพายครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ นี่คือมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง นางสาวนิชกุลเสนาวงศ์หรือว่าแครอทครับ ผู้ที่เราทำการเฟ้นหากันอย่างเข้มข้นครับ เรียนเชิญมอบสายสะพายโดยดาบตำรวจหญิงวชิราพรครับ เรียนเชิญครับ ในนามของประชาสัมพันธ์ มูลนิธิสามกษัตริย์พะเยารวมถึงที่ปรึกษากองประกวดมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และรางวัลชนะเลิศนั้นนะครับ ยังจะได้รับรางวัล ในส่วนของเงินสดนะครับ น้องเชเอมเป็นผู้มอบเงินสดให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับ เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คอร์สขัดผิวจากสปาบ้านไม้ไผ่รามคำแหงมูลค่า ห้าพัน บาท คอร์สเรียนการพัฒนาบุคลิกภาพจากคลับโมเดลมีนบุรีสายไหม by ครูออฟฟี่มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท รวมถึง gift voucher จากโรซารี่คลินิกพะเยาครับ มูลค่า ห้าหมื่น บาท โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณไกรวินอินแถลงครับ ผู้บริหารจากโรซารี่คลินิกพะเยานะครับ ได้ให้เกียรติในการมอบ voucher บันทึกภาพร่วมกันนะครับ ด้านบนเวทีเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ ยังขอเรียนเชิญคุณเคนยังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับ รางวัลต่อไปครับ เราจะทำการมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสแกรนด์พะเยาครับ ยินดีด้วยเช่นกันครับ อรรัตน์วุ่นซิวหรือว่าอีฟครับ ได้รับ เงินรางวัล มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ รวมถึง gift voucher จากโรซารี่คลินิกพะเยามูลค่า สองหมื่น บาท คอร์สขัดผิวจากสปาบ้านไม้ไผ่รามคำแหงมูลค่า ห้าพัน บาท คอร์สการเรียนพัฒนาบุคลิกภาพจากคลับโมเดลมีนบุรีสายไหม by ครูออฟฟี่มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ รองอันดับหนึ่งนั้นก็ยังมีมงกุฎประจำตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และในกรณีที่ ผู้ที่ชนะเลิศไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้นะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนั้นจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติภารกิจแทนนะครับ แต่ว่าเรายังคงจะให้กำลังใจ สำหรับตัวแทนของจังหวัดพะเยาอย่างแน่นอนครับ บนเวทีการประกวดที่ จะจัดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ที่เราจะพากันไปเก็บตัว ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ในรูปแบบออนไลน์ครับ ผ่าน Facebook Page Miss Grand Thailand ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึงทราบถึงตารางกิจกรรมบนเวทีการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่ ต้องบอกว่าสนุกสนานม่วนซื่นกันอย่างแน่นอนที่จังหวัดขอนแก่นนั้นนะครับ เราจับตาดูและให้กำลังใจตัวแทนจากจังหวัดพะเยา เธอคนนี้ครับ แครอทนิชกุลเสนาวงศ์กัน ให้กำลังใจอย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ รวมถึงจะมีภาพ portrait ของเธอนะครับ อย่างเป็นทางการบน Facebook Page Miss Grand Thailand ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจโดยการกดไลค์และกดแชร์นะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ และจะทำการมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับสองเช่นเดียวกันครับ มะปรางสุภัตรานามวงศ์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้สนับสนุนการประกวด Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการ มูลนิธิสามกษัตริย์พะเยา ดรโบคลินิกเชียงใหม่ โรซาลี่คลินิก คลินิกอันดับหนึ่งในจังหวัดพะเยา บริษัท Star Pro Plus จำกัด ศูนย์การค้าท็อปพลาซ่าพะเยา บริษัท ดี เอ็น เอฟ Catalytic Center จำกัด บริษัท พี เอ็ม วาย Furniture จำกัด สุดารัตน์พันปลา ร้านเบบี้ชีฟนมผงผ้าอ้อมสำหรับเด็กจัดส่งทั่วประเทศ คลินิกทันตกรรมฤดีทันตแพทย์กำแพงเพชร ชุดนอนนางงาม by วันธนี โคมคำผ้าล้านนาพะเยา ห้องเสื้อทีคอเซ็ตห้องเสื้อวรายุทธร้านทัศนีบิวตี้ฮาร์โมนีพะเยา โฟโตกราฟี by เดีย คนสร้างศิลป์ by อนุชาแพงมา ทีมงานบ้านสายทอง ทีมช่างภาพซอฟต์ไลท์กรุ๊ป ห้องเสื้อ ห้าสิบห้า by เบนยาดา กุ้งอบกรอบมูราชริม สปาบ้านไม้ไผ่ สาขารามคำแหง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ Elegant Model สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพคลับโมเดลมีนบุรี by ครูออฟฟี่ ที ซี เอส เสื้อผ้าแฟชั่นเด็ก ซอมพอล้านนาโฟลก และโรงแรมดีโฮเทลพะเยา ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งครับ ขอแสดงความยินดีกับรองอันดับสอง Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสอง ครับเรียนเชิญคุณเคนอีกครั้งหนึ่งในการมอบป้าย Gift Voucher นะครับ จาก Rosary Clinic ครับ ขอบคุณ Cutting House สนับสนุนชุดเปิดตัวผู้เข้าประกวด Room Graphic Design พะเยา ร้านไวนิลทำป้ายพะเยา ตลาดสดท่าวังทอง คุณนคเรศสิริรัตน์เฮียอูดข้าวต้มโต้รุ่ง Go พี ซี Network จำกัด และโรบินสันพะเยาครับ ที่สำคัญคือขอบคุณสื่อมวลชน รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนทุก ๆ ท่าน ทุก ๆ ความร่วมมือ ในทุกๆ ภาคส่วนของจังหวัดพะเยาครับ แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและรูปแบบการจัดงานที่เข้มงวด และนี่คือภาพบรรยากาศทิ้งท้ายในวันนี้กับ First Walk ของ Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสอง ครับ จับตาดูให้กำลังใจเธอคนนี้ครับ แครอทนิชคุณเสนาวงศ์บนเวทีการประกวดอันดับหนึ่งของประเทศไทย นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ We are Grand the one and only วันนี้ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศ First Walk และครอบครัว Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสอง และเราจะพบกันใหม่กับการประกวด ในจังหวัดต่อไปรวมถึงบนเวทีการประกวดอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ